บอนไซที่มีลำต้นเก่าแก่และมีเอกลักษณ์ลวดลายสวยๆแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าเป็นต้นอะไรครับ นี่คือต้นทับทิมครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับนี่คือต้นทับทิมจริงๆครับตัวลวดลายของลำต้นที่มีความเก่าแก่และมีการเล่นซากแบบนี้เกิดจากฝีมือของมนุษย์ในการค่อยๆแกะครับค่อยๆปรับแต่งให้มีลวดลายและสวยงามขนาดนี้แต่ว่าต้นไม้ต้องมีความแข็งแรงและทนทานด้วยนะครับซึ่งทับทิมเป็นอีกหนึ่งชนิดของไม้ที่นะครับสามารถที่จะทำลักษณะของซากของโคนของลำต้นแบบนี้ได้สวยๆเลยนะครับซึ่งต้องใช้พวกยาทาซากควบคู่กันไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นใหญ่ต้นเล็กเนี่ยเวลาเราแกะซากแล้วเราต้องทาซากไว้เรื่อยๆครับยาทาซากก็จะเป็นชนิดของพวกลามซัลเฟอร์ครับป้องกันการผุกร่อนของแบคทีเรียของการกัดกินของเชื้อราต่างๆได้นะครับการทาซากนี่ก็ช่วยได้เยอะครับส่วนรากสวยๆแบบนี้ครับก็ใช้น้ำยาเร่งรากในการฉีดพ่นเรื่อยๆครับตัวน้ำยาเร่งรากก็จะไปเร่งให้โคนรากมีความสวยงามแล้วก็ตัวผิวเหล่านี้นะครับจะใช้ฝีมือมนุษย์ในการค่อยๆขูดค่อยๆปรับแต่งให้เกิดความสวยงามนะฮะเป็นลักษณะของการเลียนแบบธรรมชาติที่เก่าแก่แบบนี้เลยนะฮะทับทิมก็จะให้ลูกให้ผลสวยๆนะครับด้านบนนะฮะซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันไว้เป็นไอเดียนะครับน้ำยาเร่งรากกับยาทาซากเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับ